強くなれる理由を知った。僕を連れて進め。ไทย Robux บริการเติม Robux ราคาถูกสุดคุ้มเริ่มตั้งแต่ rate หกแถมยังสามารถเติมที่ขั้นต่ำหนึ่งบาทได้ด้วยนะครับ สามารถไปใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิป มีแม้แต่ระบบ ไอ ดี Pass ระบบแบบกรุ๊ปสามารถเลือกใช้บริการได้เลยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเด้อ Buddy Farm บริการรับฟาร์ม map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโลกูน Blox Fruits Mad City Boku no Roblox Jailbreak Build a Boat ไอกูน X และ map ต่างๆ อีกมากมายสามารถไปใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะจ๊ะ แถมถ้ามาจากช่องพี่เนี่ยจะได้รับส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเด้อ ศัตรูที่แกร่งกล้า ทำให้เรารู้ว่า เรานั้นยังไม่ใช่มืออาชีพ เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีเหล่าชาวผู้ล่าอสูรนะครับ หรือว่าอสูรทุกท่านเลยนะครับ ก็ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ได้มีการอัปเดตในส่วนของเจ้า ปานของเรนโกคุนะครับ หรือว่าปานเพลิงนั่นเองนะครับ หรือไม่นะครับก็จะมีคนบอกว่าพี่มันเรียกว่าปานไฟก็ได้ใช่ไหมครับเอาจริงๆแล้วครับก็ในตามหลักการ์ตูนนะมันบอกว่า เขาจะไม่เรียกปานเพลิงว่าปานไฟนะครับเขาจะเรียกว่าปานเพลิงเนาะอ่ะประมาณนี้นะครับส่วนฮิโนคามิคังุระเนี่ยก็น่าจะมาในอัปเดตหน้าหรือว่าอีกหลายอัปเดตนะครับต้องมารอดูกันเว้ยเอาเลยครับคุณผู้ชมครับส่วนจุดเจ้ารับปานเพลิงเนี่ยจะอยู่ตรง เซนอิสึนะครับคุณผู้ชมก็วิ่งมาตรงนี้ครับจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับกูจะพูดเร็วทำไมเนี่ยเอาเป็นว่านะครับคุณผู้ชมตรงนี้จะเป็นจุดเริ่มแรกนะครับให้คุณผู้ชมนั้นวิ่งมาตรง นานะครับคุณผู้ชมน่าจะเป็นจุดที่จำกันได้ง่ายที่สุดนะครับเพราะว่ามีเซนอิสึที่นั่งอยู่ตรงนั้นนะครับ เอาละครับซึ่งถ้าใครนะครับยังไม่รู้เว้ยว่าตรง เซนอิสึนะครับมันอยู่ตรงไหนเนี่ยตรงนาเนี่ยตรงเนี้ย ให้ไปดูในคลิปสอนรับปานทั้งหมดนะครับคลิปนั้นก็จะบอกนะครับว่าเซนอิสึนั้นอยู่ตรงไหนนะครับแล้วคุณผู้ชมเนี่ยก็จะมาเจอเจ้านาเว้ยโอเคประมาณนี้เนาะก็วิ่งมาทางนี้นะครับแล้วก็ปีนภูเขาไปได้เลยเนาะเดี๋ยวเราจะทำการเล่นคลิปวิดีโอนะครับไป เอาเลยครับพอคุณผู้ชมนั้นนะครับมาอยู่ตรงนี้แล้วเว้ยคุณผู้ชมนะครับเห็นโครงกระดูกตรงนั้นไหมนั่นคือจุดนะครับที่ เรนโกคุมันจะอยู่นะครับคุณผู้ชมก็วิ่งไปตรงกระดูกเลยเว้ยซึ่งถ้าเป็นตอนกลางคืนนะครับมันจะแบบมีหินตรงนี้เว้ยแล้วก็เดินตรงไปทางนี้เลยครับมันจะเป็นเนินแบบนี้เว้ยแบบนี้เลยนะครับก็ขึ้นไปได้เลยไป เอาละครับพอมาถึงเจ้าตรงโครงกระดูกนะครับคุณผู้ชมก็ทำการวิ่งมาตรงนี้นะครับจะเห็นเห็นไหมเห็นใครยืนอยู่ไหม ตัวประกอบยังไงล่ะเฮ้ๆไม่บอกหรอกทำไมเป็นตัวประกอบนะครับเดี๋ยวจะหาว่าพี่ spoil นะครับว่าเรนโกคุตายหยอกหยอกนะครับเอาเป็นว่าทำเป็นไม่ได้ยินแล้วกันเนาะอ่ะสำหรับเจ้าเรนโกคุนะครับมันจะอยู่ตรงนี้เว้ยซึ่งคุณผู้ชมนะครับสามารถที่จะ กดเอ่อรับ skill กับมันได้นะครับคุณผู้ชมซึ่งมันบอกว่า skill สามนั้นยังไม่มานะครับก็คือเจ้าปราณนี้เนี่ยมีอยู่แค่สอง skill นะครับซึ่ง skill สามยังทำไม่เสร็จเอาละครับสำหรับ quest แรกนะครับของเจ้าเรนโกคุเนี่ยให้คุณผู้ชมนะครับฆ่า Weak Demon นะครับสิบสองตัวนะครับแล้วก็ Abnormal Demon สิบเอ็ดตัวแล้วก็ Slightly Weak Demon แปดตัวนะครับซึ่งถามว่ามันอยู่ตรงไหน quest มันก็จะบอกนะครับว่าต้องไปทำตรงไหนเนาะแล้วก็ quest ที่สองนะครับสำหรับเจ้า skill สองของมันนั่นก็คือการฆ่าเจ้ายาฮาบะนะครับเจ้าตัวประกอบนั่นเองนะครับตบมือ ยาฮาบะเจ้าตัวประกอบนะครับที่มันโดนฆ่าตายไปในเพียงไม่กี่ตอนนะครับกูก็งงเหมือนกันว่า มึงเอามันมาได้ยังไงเนี่ยตัวนั้นน่ะ แถมเกมนี้เว้ยเหมือนจะเป็นตัวประกอบนะครับแต่ skill แม่งโกงที่สุดในเกมนะครับอ่ะโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่รีวิว skill นะครับอ่ะแล้วก็เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับจะเอาไปฆ่าคนให้ดูเว้ยคือทำการนะครับ toxic นั่นเองนะครับคุณผู้ชมซึ่ง มันก็ไม่ใช่เรื่องดีนะครับแต่ว่าถามว่ามันทำได้ไหมมันก็ทำได้นะครับเอาละครับก็เรามารีวิวให้ดูตอนเช้านะครับเนื่องจากว่าตอนกลางคืนมันจะแบบเห็น skill ไม่ค่อยชัดนะครับพี่ก็เลยจะให้รีวิวตอนเช้าเนาะพี่ก็เลยอยากจะให้มันรีวิวตอนเช้านะครับน่าจะได้เห็นอะไรได้มากขึ้นนะครับเพราะว่ามันแบบเป็นตอนเช้าไงมันมีแสงเยอะนะครับจริงๆแล้วตอนกลางคืนก็ชัดเหมือนกันนะเอาละครับก่อนที่เราจะไปรีวิวนะครับบอกกันเลยว่าปราณนี้นั้นใช้ลมปราณโคตรน้อยนะครับบวกกับ แรงแบบแรงแบบโคตรแรงนะครับคุณผู้ชมมันแรงมากเว้ยเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าแรงยังไง มาเริ่มกันที่ skill ที่หนึ่งนะครับเป็นการพุ่งไปโจมตีศัตรูเว้ยคุณผู้ชมดูนะ เฮ้ยไปเลย นี่นะครับนี่แล้วก็แบบพุ่งโคตรเร็วนะครับบวกกับแม่งไกลมากเว้ยคุณผู้ชม ดูดิแม่งพุ่งโคตรไกลนะครับซึ่งใน skill นี้เว้ยคุณผู้ชมมันจะทำให้ศัตรูนั้นติดการเผาไหม้ด้วยนะครับก็คือ damage มันจะแบบเผาไหม้อะคือมันติดค่าสถานะไฟนะครับ ไปเอาใหม่นะครับคุณผู้ชมเพราะว่าเมื่อกี้เว้ยมันนะครับอยู่แบบมันอยู่ที่สูงไงเวลา skill แล้วมันก็หล่นนะครับทำให้กูปีนไปดู damage ที่เกิดขึ้นไม่ได้นะครับมาเฮ้ยไปเลยเอา เฮ้ยอะโดนไหมเออนี่ damage มันจะแบบเห็นไหมเลือดมันลดเออเห็นไหมเห็นไหมเออนี่นี่นี่นะครับเลือดมันจะค่อยๆลดนะครับคุณผู้ชมเป็นประมาณนี้นะครับถือว่าปราณนี้นั้นนอกจากจะมี damage ที่รุนแรงอย่างกับปราณอัศนีนะครับก็ยังมีการ burn อีกด้วยนะครับนี่แหละเฮ้ยนี่นะครับพาไปหนึ่งทีส่วนเจ้า skill สองนะครับคุณผู้ชมเป็นการตวัดดาบนะครับดูนะฮึบนี่นะครับ skill นี้ตวัดดาบขึ้นไปนะครับวับซึ่งมันเป็น skill ที่แรงกว่า skill หนึ่งนะครับแล้วก็ โคตรที่จะโกงนะครับดูนะโคตรแรง นี่นะครับดอกเดียวนะครับแรงมากเออ คือแรงเกินนะครับพี่นี่แล้วก็ปราณนี้ cooldown เร็วมากครับคุณผู้ชมดูเนี่ยเห็นไหมแป๊บๆคือใช้ skill ได้แล้วนะครับแม่งโกงมาก cooldown โคตรเร็วดูโอ้โห โอ พี จัดจัด เอาแล้วข้ามาแล้วนั่นคือเหยื่อของข้าข้างหน้านั่นเองอาจจะมีคนถามนะครับว่าไอ้ผ้าคลุมนะครับแล้วก็กระเป๋าพวกนี้นะครับมันเอามายังไงเว้ยมันคือ game pass นะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมอยากได้ของพวกนี้นะครับต้องไปซื้อ game pass เนาะ ราคาก็เอาเรื่องอยู่นะครับแล้วก็ไอ้ดาบเรนโกคุด้วยนะครับมันไม่ได้มาพร้อมปานนะเว้ยแต่ว่าท่ายืนมันเท่มากเลยนะครับไม่รู้ว่าเป็นเพราะ game pass หรือเปล่าหรือว่ามันเป็นเพราะปานนะครับโอเคไปเริ่มกันที่ไอ้นี่ก่อนเลยหนึ่งทีนะครับตวัดไปนี่นะครับสองทีครึ่งหลอดสามทีปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาไงเพื่อนนี่ <laughs> เอาเป็นว่าขอโทษคนเมื่อกี้ด้วยนะครับกูอ่านชื่อไม่ทันนะครับเอาเป็นว่าขออภัยด้วยกันละกันนะครับนั่นไงเพื่อนมาสู้กันดีกว่า เคสนี่โอ้ยไกลมาก skill โคตรโกง เขาไม่เล่นด้วยอ่ะ เอ้าเขาไม่เล่นด้วยว่ะคุณผู้ชม โอเคนะครับถ้าเขาไม่เล่นด้วยก็ ไม่เอานะครับเราจะไม่กวนไปกวนเขานะครับเขาอยากฟาร์มก็ปล่อยเขาไปเฟิบเฟิบนี่นะครับฟันหนึ่งทีเฟิบนี่นะครับเรียบร้อยโดนไหม ไม่รู้โดนไหมนะครับแต่มันหนีไปแล้วเออมาแล้วมาแล้วเออสู้แล้วสู้แล้วนี่นะครับฟันไปหนึ่งทีอุ้ยอุ้ยอุ้ยวิชาเลือดศูนย์ไอ้นี่มันไอ้นี่มันมีของไอ้นี่มันมีของโอ้โหมันดึงมันดึงเรา แต่สิ่งที่กูเกลียดมากคือวิชานี้มันโกงมากครับวิชาเลือดอสูรเนี่ย โอ้ดูมันโอ้เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับเจอวิชาลูกอสูรลูกศรนะครับกูไม่รู้ว่า สู้ได้ไหมดูมันโกงมากลูกศรเนี่ยคือไม่รู้จะสู้ไหวไหมนะครับแต่ก็พยายามว่าหวังว่าจะสู้ไหวนะ มันโกงเกินไปนะครับไอ้วิชาลูกลูกศร <laughs> ไม่รู้ว่าต่อให้ปลาอะไรสู้ก็น่าจะไม่ค่อยไหวนะครับไปเลยเล่นโกโกเอ้ยโดนใครไหมไม่รู้แต่มึงเจอกูแน่กูมาแล้ว นี่แน่เรียบร้อยฟึบอุ้ยอุ้ยมันสู้มันสู้ทำไมวิ่งไม่ได้วะงงว่ะโอ้โอ้ สมาธิสมาธิลูกสมาธินะครับจังหวะนี้ลงมาเมื่อไหร่กูซัดแน่นะครับ นี่เรียบร้อยไม่โดนเว้ยแม่งเอ้ย เกม เฮ้ยปล่อยกูนี่แน่กูฟันแม่งหนึ่งทีนี่โชว์สแลมไปหนึ่งทีหลบเอ้ย <laughs> ตีแน่หนึ่งทีนี่นี่ <laughs> เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่หลบ <laughs> หลบเอ้ยเรียบร้อยนี่แน่ปิดฉากไม่โดน ไม่โดนจังหวะนี้เอาไงโอ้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  my god fuck ลากอุ้ยมันเริ่มรีเร็วมากอุ้ยโอ้ โอ้โอ้โอ้กูตาย